คุณขอบคุณน้องกฤษครับ นะพิธีกรของเรานี่ชัดเจน นะวันนี้ทำงานมาทั้งวันแล้วตั้งแต่เช้าพิธีกร เราก็ได้ขึ้นมาช่วยบ้างนะครับ วันนี้ก็พบกับพวกเรานะครับ กองทัพธรรม TALK ครับ เนาะก็พอจะรู้จักหน้าค่าตาเอารายงานชื่อเล็กน้อยครับผม
ทดสอบทดสอบ อ้าวเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านครับผมแก่นศิลป์กล้าโจรครับผม
ครับผมก็เพชรแผ่นดินครับเพชรแผ่นดินบุญมีนะครับ รายชื่อรายงานชื่อทางธรรม
เจริญธรรมครับผมมงคลวัฒน์รัตนชนครับ
วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องอะไรครับอาจรัญ
นะวันนี้ก็นะเป็นเรื่องของศีลธรรมนะครับเป็นเรื่องของศีลธรรมที่เกี่ยวกับนะ
เย็นร้อน
ชาย ชายแดนอะไรที่ว่าระหว่างประเทศมันเกี่ยวกับศีลธรรมได้ยังไงนะครับวันนี้มันเป็นสิ่งที่ว่าถ้า นะผู้ทำหน้าที่ผู้มีตำแหน่งนะครับนะทำงานอย่างนะทำงานอย่างถูกต้องถูกทำเนี่ยปัญหามันกับมันก็จะไม่เกิดครับพี่เล็ก
ครับ
นะนะพี่พี่ยักษ์เนาะ
ครับ
ปัญหามันเกิดจากเราทำไม่ถูกต้องถูกทำนะอย่างเช่นนะผู้ที่ดำรงดำรงตำแหน่งดูแลนะบ้านเมืองของเราตำแหน่งใหญ่ที่สุดก็คือนายกรัฐมนตรีนะครับที่เกี่ยวกับชายแดนก็มีนะกระทรวงกลาโหมนะครับถ้าสั่งการถูกต้องนะมีแนวทางดูแลนะเขตรั้วเขตรั้วบ้านรั้วเมืองถูกต้องเนี่ย
ครับ
นะจะไม่มีปัญหานะปัญหาจะไม่เกิดนะครับวันนี้ปัญหาจะเกิดนะคน นะพี่น้องทหารจะต้องล้มตายไม่ว่าทหารไทยทหารกัมพูชานะครับเราไม่สนับสนุนให้ให้ทหารด้านไหนที่ต้องต้องเสียชีวิตนะครับ
ใช่ใช่ครับ
เพราะงั้นนี้คือความไม่ถูกต้องไม่ถูกทำทั้งนักการเมืองของทั้งสองฝ่าย
ครับ
ทั้งสองประเทศนะครับทั้งสองประเทศวันนี้ปัญหามันเกิดนะพี่เล็กเห็นว่ามันเกิดยังไงครับพี่เล็กถ้ามองมองดูแล้วเนี่ยปัญหามันเกิดยังไงตอนนี้
ครับผม ที่ดูก็มันมาจากเรื่องของ นักการเมืองที่เขาเห็นแก่ประโยชน์ของตัวเองเนี่ยเป็นหลักเลยนะ
นะ
นักการเมืองที่เห็นแก่ประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักนี่แหละที่ทำแล้วเขาก็มีอำนาจไง
นะครับ ครับผม
พอเขามีอำนาจด้วยแล้วเขาก็ ใช้อำนาจเนี่ยเพื่อประโยชน์ของตนเองนะโดยไม่ไม่ได้คิดถึงหัวอกของเอ่อพี่น้องประชาชนคนในประเทศนี่แหละหรือว่าทหารที่ต้องมาปกป้องดูแลประเทศชาติด้วย
ครับผม
นะเขาก็ทำอะไรอ่ะทีนี้เขาก็ไปเอาเหตุการณ์ขึ้นมาว่าเออตอนนี้คะแนนนิยมของ ของทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของ รัฐบาล แพทองธารนะแล้วก็รัฐบาลของฮุนมาเน็ตเนี่ยในกัมพูชาเนี่ยมีคะแนนนิยมตกต่ำทำไมคะแนนนิยมของเขาตกต่ำเพราะว่าเขาไม่เห็นประโยชน์ของประชาชนไงเขาเห็นแต่ประโยชน์ตัวเองเขาจะทำอะไรนโยบายต่างๆเนี่ยก็เพื่อประโยชน์ของตัวเองนะครับเพื่อจะ เอาประโยชน์ต่างๆเนี่ยเข้าหาตัวเองเขาก็เลยมีการคอร์รัปชันใช่ไหมมีการคอร์รัปชันมีนโยบายที่โกงกินอะไรต่างๆขึ้น
ครับผม
ครับใช่
มาอ่าพี่ยักษ์เสริมได้นะครับ
ก็ก็เติมไปนิดนึงครับว่าวันนี้เนี่ยตั้งแต่เขาก้าวมานะครับคือเอาว่าสทรเนี่ยเขาก้าวมาเขาคิดเขาเคยพูดว่าตรงนั้นเป็นที่ซับซ้อนเขาอยากจะใช้ประโยชน์ตรงนั้นน่ะ
อืม
แต่วิธีจะใช้ประโยชน์เขาก็ต้องหัวกันกับกับเพื่อนเขาอ่ะ คือต้นแบบของเขาคือฮุนเซนเนี่ยเขาอยากจะหัวว่าจะเอาตรงนี้มามาเป็นประโยชน์ได้ไงวิธีที่จะเอามาเป็นประโยชน์ก็คือหาเหตุที่จะเป็นข้ออ้างให้ได้ว่าเขาเคยครอบครอง
อ่า
อ่าเขาก็สร้างเหตุขึ้นมาไม่สนใจว่าสองประเทศที่ต้องรบกันทหารจะตายสักไหร่ก็ไม่เกี่ยวแต่เขาจะได้เหตุนี้เพื่อจะได้มาอ้างว่าจุดนี้เป็นของของเขาทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย ปราสาทตาเมืองธมเนี่ยเป็นของประเทศไทยตั้งแต่ตั้งแต่ฝรั่งเศสคืน คืนแผ่นดินมาใช่ไหมครับ มันเป็นเวลาเก้าสิบปีแล้วมั้งถึงจะผมเกิดมาน่าจะเป็นเรียบร้อยไปแล้วผมเคยไปตอนเด็กๆนะครับ ก็เป็นเป็นเป็นที่ของประเทศไทยอ่ะวันนี้เขามาอ้างว่าเป็นของเขาก็ใช้ทหารมามาดันก็คือ เพื่อให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเป้าหมายเขาก็คือไปขึ้นศาลโลกให้ได้ ทะเลาะกันก็ต้องมีคนตัดสินใช่ไหมครับเป้าหมายเขาก็คือจะขึ้นศาลโลกให้ได้แล้วสมยอมด้วยรัฐบาล ปัจจุบันเนี่ยพูดง่ายว่ารัฐบาลของสทรเนี่ยก็คือสมยอมว่าจะไม่ทำหน้าที่ในการเป็น นายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีในการที่จะประกาศชัดเจนว่าพื้นที่ตรงนี้ที่เขาบุกรุกเนี่ยเป็นของคนไทยเนี่ยเขาบุกรุกอยู่นะตอนนี้ไม่ใช่ว่ามันเป็นของของเขาหรือเป็นของส่วนรวมมันเป็นของคนไทย ถ้าเกิดว่าเอาต่อเลยครับเพชร
เนี่ย นะก็จะเห็นว่าคนที่อยากได้คนที่มีความโลภมากเนี่ยทำชั่วได้ทุกเรื่อง ถ้าเรามองไปมันมีความสลับซับซ้อน
ใช่ครับ
อย่างแรกในอย่างพี่เล็กพูดเนี่ยก็คือมันมีปัญหาของทั้งสองประเทศเนี่ยในบ้านเมืองของตัวเอง พี่น้องเห็นไหม ตอนนี้ในในกัมพูชาเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องเรื่องของการเมืองกันไหมครับ มีใช่ไหม
ใช่มีปัญหาเรื่องของการเมืองแค่หนึ่ง
ผู้นำ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ผู้นำก็มีปัญหาเรื่องกับการคอร์รัปชันเรื่องการครอบงำต่างๆเกิดขึ้นในกัมพูชาเหมือนกับในประเทศไทยใช่ไหมครับพี่น้อง แล้วเป็นไงครับพอมีปัญหามากแก้ไม่ได้ประชาชนมองว่าจะมองแต่จะตามทันนะว่าตอนนี้นักการเมืองมีปัญหาไปก่อปัญหาที่ชายแดนเลยให้ให้เบี่ยงเบนใช่ไหมเบี่ยงเบนว่าตอนนี้มีปัญหาที่ชายแดนให้เรามองไปที่ชายแดนอย่ามามองในประเทศเลย
คือที่จริงมันมันมันมีความซับซ้อนหลายขั้นตอนด้วย เพราะว่าระหว่างชายแดนไทยกัมพูชา นะปัญหาเรื่องทางบกก็โอเคแหละ แต่มันจะมีผลไปในใน
ครับ
พื้นที่ซับซ้อนในท้องทะเลใช่ไหมบริเวณเกาะกรูด
ครับ
แล้วตรงนี้ก็เป็นแหล่งทรัพยากรใช่ไหมอ่าเป็นแหล่งทรัพยากรที่เยอะแยะมากมายอ่ะในในใต้ท้องทะเลตรงเนี้ยมันก็เลยมีปัญหาว่าทำไมเขาต้องการที่จะเบี่ยงเบนเขตแดนใหม่ใช่ไหมเพื่อจะดึงลงไปตรงนั้นให้ได้
ครับ
ในปัญหาของ เอ็ม โอ ยู ปีสี่สามนี่แหละใช่ไหมที่จำกันมา
ใช่สี่สิบสาม สี่สิบสี่
อ่าครับผม
ชั่วกี่เรื่องชั่วกี่เรื่องหลายเรื่องแล้วเอาเริ่มเริ่มขึ้นเอาขุดขึ้นมาขุดขึ้นมาครับ
เนี่ย
ก็ที่
<laughs> มันเรื่องอะไรบ้าง
อ๋ออ๋อ
ที่จริงมันเรื่องเดียวนะอันนี้ขอโอกาสมันเรื่องเดียวคือเรื่องของคนอยากได้ไม่รู้จักจบ
เออ เออเรื่อง เออ
อ่าใช่ใช่
แล้วก็ความอยากได้เนี่ยมันสูงมากจนไม่สนใจว่าเขาจะทำความเดือดร้อนให้กับประเทศชาติ อย่างไรบ้างกับประชาชนยังไงบ้าง แล้วเขาเข้าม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 ีอำนาจเนี่ยเขาก็รู้อยู่ว่าเขาซื้อเสียงทั้งหมดอ่าเพราะงั้นการที่เขามีอำนาจตอนนี้ เดินทางนี้ไม่ได้แต่เขาเป้าหมายหลักก็คือจะเอาประโยชน์จากผลประโยชน์ทางทะเลเนี่ยให้ได้
นะ
เขา
นะสรุปว่าไม่ว่าจะฉ้อโกงกันในภายภายในประเทศบริหารนะทุจริตครอบงำประชาชนในในในประเทศอยากเป็นใหญ่เป็นโตในประเทศเอ่อของเขาทำสำเร็จแล้วก็คือเอาเจ้ามาอยู่ภายในปกครองของตัวเองสำเร็จแล้ว
อ่าถ้าทำได้นะ
นี่ นี่นี่ประเทศเขาก็ทำไปแล้วครับ
ก็อ๋อใช่ใช่ใช่
ประเทศเขาก็ทำไปแล้วนะครับเขาจะแล้วทางนี้ทางบ้านเราจะเอาด้วยใช่ไหมครับ
อ่า
สทเราจะเอาอย่างนั้นด้วยพี่น้องพี่น้องตามทันใช่ไหมครับ นี่ประเทศไทยของเราตามทันอยู่นะจะให้จะให้ไปเหมือนกับกัมพูชานะไม่ยอมใช่ไหมครับพี่น้อง เออจะดึงจะดึงควายต่ำอย่างนั้นเราไม่ยอมใช่ไหมครับ นี่ประเทศไทยประเทศไทยเรารู้ทัน
ประ ประเด็นที่ที่ที่ยักษ์พูดเมื่อกี้นะมันสะดุดใจผมนิดนึงคือว่าที่จริงมันเกิดจากความเห็นแก่ตัวของผู้มีอำนาจนี่เองใช่ไหม
ครับ
ครับ
พอเขาเห็นแก่ตัวจัดเขาก็จะทำยังไงก็ได้เพื่อจะตอบสนองความเห็นแก่ตัวของเขาให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้อะใช่ไหมเขาก็เลยพยายามที่หาวิธีการต่างๆนั่นแหละ โดยเฉพาะว่าหาวิธีการขึ้นว่าเออนี่ถ้าเราเกิดทะเลาะกันแล้วไปขึ้นศาลโลกตอนนี้ใช่ไหมเขาก็เคยมีประสบการณ์ว่าเราเนี่ยคือเสียปราสาทเขาพนมรุ้งใช่ไหมตอนเราขึ้นเขาพระวิหารอ่าตอนเราขึ้นศาลโลกนี่แหละในปี
ผมวิหารครับ
สองพันห้าร้อยห้า นะเราเราก็แพ้เสียปราสาทเขาพระวิหารไปเนี่ยตรงนี้เขาก็จะใช้มุกเดิมตรงนี้อีกให้เราไปขึ้นศาลโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้นะเคยได้
อืม ใช่แล้วถ้าเราเราคิดดูให้ดีว่าทำไมต้องใช้ประชาชนและก็ต้องใช้ทหารใช้อุปกรณ์ต่างๆมาเป็นเครื่องมือตรงนี้เพราะเขาว่าถ้าเขาสามารถที่จะใช้พวกนี้มาหาเครื่องมือพวกนี้ได้ใช่ไหมว่าจะเป็นทหารส่งทหารก็มายึดชายแดนของเราเราก็ส่งทหารเข้าไปเป็นเป็นแนว border ที่จะปะทะกันตรงนั้นแหละแล้วก็ รักษากองกำลังกันเอาไว้ใช่ไหมมันเพื่อที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ดังนั้นในรัฐบาลของไทยเนี่ยก็จะต้องมีนโยบายมีทิศทางที่ชัดเจนกับว่าทางกับฝ่ายกัมพูชาเหมือนกันว่าเรานะในฐานะถ้าผมเป็นภูมิธรรมเนี่ยเออเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยจะบอกว่าเราจะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่หนึ่งตารางนิ้วเดียวเหมือนกันนะครับเหมือน
ใช่แล้วครับ
อ่า
กับพี่น้องทหารของเราที่ประกาศออกไปให้ชัดเจนอย่างนั้นใช่ไหมมันก็จะเป็นทิศทางเดียวกันในการจะแก้ปัญหาของดินแดนได้
เอ๊ะแล้ววันนี้มันน่ายินดีไหมที่นายกเขาเขาเปลี่ยนใจแล้วเขาบอกเขาไม่ขัดขวางแล้ว ให้ทหารทำกันเลยเขาไม่เกี่ยวข้องแล้วกลาโหมก็บอกให้ทหารทำกันเองไม่เกี่ยวข้องแล้วตอนนี้อย่างนี้มันดีไหมไม่พี่เล็ก
ถ้าถ้าถ้าพูดถึงนะมันเหมือนกับว่าเขา คิดขึ้นมาอย่างนี้บางทีเหมือนกับว่าโยนภาระแล้วตัวเองทำอะไรไม่ได้ตั้งทั้งที่ตัวเองนี่ก็อยากได้อยู่นะอยากจะมีอยากจะเราอยู่แต่พอตัวเองโดนกดดันจากกระแสของสังคมกระแสของหลายฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็เลยเหมือนกับว่าเออเอาอย่างนั้นให้ทหารนำไปเลยแท้ที่จริงถ้าเขาเห็นด้วยนะกับนโยบายว่าทางราชการทางทหารจะเอายังไงเขาก็ต้องมาสนับสนุนใช่ไหม
อ่า อ่า ใช่ไหม
ว่าเออเราจะเอาไปในทิศทางเดียวกันนี่แหละอันนั้นแหละมันจะแก้ปัญหาได้ถูกต้อง
ใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมพี่น้องตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นกระทรวงกลาโหมไม่ใช่ว่าให้คนอื่นทำใช่ไหมตัวเองต้องสั่งการชัดเจนใช่ไหมครับพี่น้อง
ใช่
ต้องสั่งการชัดเจนตัวเองเป็นนายกต้องสั่งการชัดเจนว่าตรงนี้มันต้องทำยังไง มันไม่ใช่ว่าต่อให้คนละก้าวไม่ใช่มันที่ของเราใช่ไหม นายกจะทำอย่างนี้ได้ไหมพี่น้อง พี่น้องว่าควรทำยังไง เอ้
ก็แต่ผมผมผมขอโอกาสนิดนึงครับ
ย
ผมคิดว่ามันเป็นความ
เชิญพี่ยักษ์
ขี้ขลาด เป็นความขี้ขลาดของเขาเลยนะแล้วปัดภาระความรับผิดชอบเนี่ยโยนภาระให้กับทหารไปเลยทั้งทั้งที่จริงๆเขาเป็นผู้นำสูงสุดของประเทศไทย เขาทำแบบนี้เนี่ยถ้าไปขึ้นศาลนี่เราแพ้นะมีแต่ทหารรบกันแต่เขาไม่ได้เคยทำหนังสือยืนยันไว้ว่านี่ระดับ สูงสุดการปกครองของประเทศไทยนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีกลาโหมยังไม่ได้ชี้เลยว่าตรงนี้เป็นของไทย
อืม
ไม่ทำหนังสือชี้แจงเลยเขารบกันไปรบกันมาไม่ว่าแพ้ไม่ชนะนะทหารสองข้างฝ่ายตายไปแน่นอนเกิดความเกลียดชังไหมครับ ไทยกับอยู่ๆไทยกับพม่าเอ้ยไทยกับเขมรเนี่ยเมื่อก่อนยังถือว่าที่ผ่านผ่านมาถือว่าเขาไม่ทำงานให้เราเราก็ทำงานให้เขา ยังดีกันอยู่นะประชาชนเนี่ยแต่วันนี้ถ้าเกิดรบกันสองฝ่ายนะมีทหารตายเกินตอนนี้ เห็นว่าเขมรตายไปสามคนคนไทยยังไม่ตายนะแต่เมื่อไหร่ที่มีการตายเกิดขึ้นนะแน่นอนจากคนที่ดีกันก็จะทะเลาะกันบาดหมางกินใจลึกบาดแผลนี่มันลึกในใจญาติพี่น้องผมตายผมก็ต้องโกรธของเขาตายเขาก็ต้องโกรธ เสี้ยไม่สองประเทศนี้ทะเลาะกันแล้วเขาคอยรับผลประโยชน์แล้วไม่รับผิดชอบอะไรด้วยจะไม่ได้สั่งการทหารเป็นคนทำเองแต่ มันถือว่ามันมันมันร้ายแรงไหม
มันเป็นความร้ายซึ่งมนุษยธรรมพี่ยักษ์
เนี่ยมัน
เอาหน้าเหตุการณ์ต่างๆเอาชีวิตของคนตาดำๆทหารเขาก็มีลูกมีเมียที่ต้องดูแล
ใช่ครับ
มี คนที่เขารักแล้วจะให้เขามาตายแทนเรื่องที่ว่ามันไม่เกี่ยวกับเขานะ ปัญหาชายแดนมันมันไม่มันไม่ไม่มีอะไรน่าจะเกิดเลยที่จริงอ่ะ
ถูกต้อง
ก่อนจากนี้นะผมไปผมก็ไปเคยเคยไปเที่ยวเนาะเดินไปที่ปราสาทเนี่ยก็เดินเดินไปถึงริมหน้าผาเลยครับมองไปไม่มีทหารใครมามาขวางกั้นตรงนั้นเราก็เป็นคนท่องเที่ยวไปเดินเดินท่องเที่ยวดูชมสบายครับ
คือตรงนั้นเป็นเขตปลอดทหารทหารไทยก็ถอยออกมาทหารกัมพูชาก็ถอยออกไปแต่ประชาชนทั้งสองข้างเนี่ยสามารถไปได้
ใช่ ใช่
ไปเที่ยวไปชมได้เป็นคล้ายๆว่าเป็นสมบัติร่วมกันเพียงแต่ว่ามันอยู่เขตแดนไงก็เลย
ไปท่องเที่ยว
เป็นเขตแดนของไทยแต่ไทยก็ยอมให้พม่าให้เขมรเนี่ยเข้ามาเที่ยวได้หรือใครจะไปเที่ยวก็ได้หมด
เขมร
ทหารไม่ต้องเข้ามา
เขมรเข้ามาเที่ยวแล้วเข้ามามีรายได้ด้วยนะพี่ยักษ์
ถูกต้องครับ
มาเป็นอ่าเป็นช่างภาพ
ขายของที่ระลึก
เออขายของที่ระลึกเป็นช่างภาพนะถ้าเจ้าเขมรก็ยังมาทำมาหากินได้ดูดิในประเทศไทยเราเราขนาดไหนให้ขนาดนั้นเลย
เนี่ยมัน มันก็เห็นได้ว่าถ้าว่าประชาชนด้วยกันเนี่ยเขาจะไม่มีปัญหาหรอกแต่มีปัญหามาจากผู้ที่มีอำนาจเนี่ยและก็ต้องการผลประโยชน์
ครับ
เนี่ยคือกิเลสของมันอยู่ตรงนี้แล้วก็ใช้ใช้คนนี่แหละเป็นเครื่องมือใช่ไหมมันก็เหมือนกับเบี้ยบนกระดานของเขาอะแล้วแต่เขาจะเดินยังไงนะแล้วก็ทำให้ความรู้สึกของประชาชนนี่เอ็นเอียงไปทางนั้นมาปลุกกระแสเลือดรักชาติเลือดคลั่งชาติในกัมพูชาอย่างปีก่อนโน้นที่เคยเผาสถานทูตไทยในกัมพูชาครั้งหนึ่งใช่ไหมแล้วเราก็เขาก็ได้คะแนนเสียงไปนะเออตอนนั้นเป็นการเลือกตั้งครั้งหนึ่งที่ว่าเออฮุนเซนเนี่ยกำลังจะโดนฝ่ายค้านเนี่ยตีอย่างแรงคะแนนตกต่ำเขาก็สร้างเรื่องสร้างเรื่องขึ้นมาอีกไอ้นี้ก็คล้ายๆกันกับตอนนี้อีกทีหนึ่ง
ใช่ ครับ ครับคล้ายกัน
อืม
ครับ
ละ
ขอโทษนะครับ <laughs> แทรก
อ่าเชิญเชิญพี่ยักษ์เชิญพี่ยักษ์
คือตอนนั้นจะหาเสียงแต่ตอนนี้จะหาประโยชน์เพราะว่าเขาได้อำนาจมาแล้วตอนนั้นหาเสียงได้แล้วก็เหมือนกับของเราเนี่ย
อ๋ออ๋อพี่ยักษ์ อ่า
เสนอโครงการอย่างโน้นแจกอย่างนี้ให้อย่างนั้นเพื่อที่หาเสียงให้ได้แล้วตอนนี้ได้เสียงมาแล้วไอ้ที่สัญญาไว้ลืมหมดที่จะทำก็คือประโยชน์ให้กับตัวเอง
ครับ เนี่ยก็ก็เห็นได้ว่าเราต้องแม่นประเด็นนะว่าพี่น้องไทยคนไทยเนี่ยและก็ทุกๆคนในเมืองไทยเนี่ยต้องแม่นประเด็นได้ว่าเหตุตรงนี้มันเกิดมาจากอะไรแล้ววิธีการแก้ปัญหาของมันเราต้องชี้ได้ว่าปัญหาก็เกิดมาจากผู้นำผู้นำชั่วนี่แหละผู้นำที่เห็นแก่ประโยชน์ของตัวเองเนี่ยพยายามที่จะสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อจะเบี่ยงเบน
ครับ
เบี่ยงเบนประเด็นที่เขากำลังมีปัญหาอยู่ในเมืองไทยนะอย่างรัฐบาลแพทองธารตรงนี้ก็มีปัญหาในเรื่องของชั้นสิบสี่บ้างในเรื่องปัญหาของกาสิโนในเรื่องปัญหาอะไรต่างๆนะมากมายปัญหามหนึ่งหนึ่งสองของทักษิณชินวัตรอะไรด้วยทางนู้นก็มีปัญหาในเรื่องของคะแนนนิยมตกต่ำแล้วก็ใกล้ถึงฤดูเลือกตั้งใช่ไหมเพราะอย่างนั้นแหละการที่เขาพยายามที่จะเบี่ยงเบนประเด็นตรงนี้เป็นสิ่งที่เขาไม่แคร์หรอกว่าจะเอาคนไปตายนะจะต้องสูญเสียเลือดเสียเนื้อของทหารอะไรอย่างไรแต่เขาต้องการเพื่อที่จะรักษาผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้น
ครับ
แล้วเราก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยปัญหาของความโลภปัญหาของความไม่รู้จักพอกิเลสชัดๆเลยตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นตอนนี้มันมีกระแสดีขึ้นว่าคนไทยเริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้วก็จะมากว่าที่เราจะไปทะเลาะกับเขมรเนี่ยคนไทยก็มีสตินะรู้ว่าเออเราควรจะสนับสนุนสิ่งที่ถูกต้องก็คือสนับสนุนทหารเรานี่แหละนะว่าให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วเราไม่ได้ไปต้องการจะไปละลานด้วยไม่ว่าจะด้านเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ของเราที่มีอำนาจเหนือกว่านะแต่เราก็ไม่ได้ไปทำตรงนี้ไปข่มเหงใครเราถือประว่าเราจะไม่ข่มเหงใครและก็ไม่ให้ใครมาข่มเหงเราด้วยเหมือนกัน
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นความถูกทำนะครับ
อืม
พี่น้อง นะในการความถูกทำตอนนี้เราจะไปหวังความถูกทำจากนะนายกนะหวังความถูกทำกับกระทรวงกลาโหมเราตอนนี้ดูจะมีทางไหมครับพี่น้อง มันไม่มีทางไม่มีวี่แววที่จะไปถูกทางใช่ไหมครับ วันนี้ก็เลยเราต้องฝากไปที่ทหารกองทัพนะกองวันนี้ไม่ใช่แค่กองทัพที่สองนะครับนะกองทัพบกอื่นๆนะกองกองทัพต่างๆภาคอื่นก็เข้าร่วมแล้วให้กำลังใจนั้นเพราะว่านั้นคือความถูกต้องถูกทำแล้วก็สิ่งที่จะไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นนะแม้แต่ทหารกัมพูชาเราไม่อยากให้เสียชีวิตสิ่งที่จะทำให้ไม่ให้เสียชีวิตไม่ให้ใครเกิดความเสียชีวิตเนี่ยเราต้องนะตั้งการหลักการต่อต้านหลักการต่อสู้ให้มันถูกทางนะไม่ใช่ถอยมาแล้วให้เขาเข้ามานะพอเขาเข้ามาเป็นไงครับมีปัญหาก็ต้องมายิงกันนะแต่ถ้านะเราถูกทางนะประกาศเปรี้ยวชัดเจนนะครับว่าตรงนี้คือเขตของเรานะจะต้องไม่ให้มีใครเข้ามาแม้ตารางนิ้วเดียว
ทัพภาคสอง อ่ากองทัพภาคหนึ่ง
เป็นยังไง
ใช่ครับ
มันจะเกิดการต้องยิงกันไหมครับ มันจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นมาเพราะงั้นวันนี้เรายกให้นะกองทัพให้ทำงานอย่างถูกทางอย่างเต็มที่นะครับวันนี้อย่าไปฟังนักการเมืองใช่ไหมครับพี่น้อง เอ
แล้ววันนี้กิจกรรมที่เราไปทำนะครับในเมื่อรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรี เอ่อรัฐมนตรีกลาโหมไม่ทำหน้าที่ในการประกาศจุดให้ชัดเจน ก็เป็นหน้าที่ของคปทเราใช่ไหมครับ ต้องไปยื่นหนังสือที่ ที่เขมรแต่เขมรเราไม่ต้องไปถึงที่โน่นครับเรา
สถานทูตกัมพูชา
เราไปสถานทูตเขาแล้วกันเพราะพื้นที่เขมรในประเทศไทยก็คือสถานทูตเขาเพื่อให้เขารู้ว่าประชาชนคัดค้านเรื่องนี้นะแล้วก็บอกเขาเลยว่าตรงจุดนั้นอ่ะมันเป็นของคนไทยคุณบุกรุกเข้ามา เราจำเป็นจะต้องผลักดันออกไปมันเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องผลักดันออกไปเพราะว่าคุณบุกรุกพื้นที่ของประเทศไทย เราทำหน้าที่แทนรัฐบาลที่มันไม่ได้ทำหน้าที่ เออมันไม่ได้ทำหน้าที่เดี๋ยวพอขึ้นศาลเนี่ยเราไม่ได้ไม่โวยวายว่าเขามาอยู่ในบ้านแล้วเราไม่โวยวายมันไม่เป็นไรอยู่กับคนละครึ่งมันอยู่ครึ่งบ้านเราแล้วอ่ะเออมันได้ไหมเนี่ยครับได้ไหม
เนี่ยคนไทยเราก็ต้องมีสตินะแล้วก็เห็นได้ชัดว่ายาวให้เป็นเย็นเรื่อยไปไขความจริงออกมาให้มากๆหมดหมดเนี่ยเราจะได้เห็นว่าปัญหาของมันที่แท้จริงก็เกิดมาจากว่าตระกูลของผู้นำทั้งไทยและก็กัมพูชาในตอนนี้แหละที่ต้องการที่จะเอาผลประโยชน์จากคนในชาติทั้งสองประเทศนั่นแหละเอาผลประโยชน์เพื่อตัวเองชัดๆเพราะฉะนั้นเราคนไทยก็ต้องรู้ว่าปัญหาเนี่ยเราต้องมาแก้ที่ว่าผู้นำของเราเนี่ยแหละเราจะต้องทำยังไงผู้นำของเราเนี่ยออกไปจากอำนาจได้ได้ใช่ไหมต้องให้ผู้นำของเราเนี่ยได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดและเขาได้เข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อคนในชาติเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ไม่ยุติธรรมต่อคนในชาติและปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายพี่น้องคิดไหมว่าเนี่ยถ้าทักษิณโดนจับเนี่ยนะโดนเข้าคุกอีกปัญหาเหล่านี้หรือว่าถ้าแพทองธารต้องไม่เป็นรัฐมนตรีเนี่ยปัญหาเหล่านี้จะหายไป นะปัญหามันมีอยู่แค่นี้เองถ้าได้เปลี่ยนรัฐบาลเนี่ยปัญหาพวกนี้จะหายไปแน่นอน
ปัญหามันคือคนที่ไม่ดีไปปกครองใช่ไหมครับพี่น้อง เราต้องเปลี่ยนให้คนดีขึ้นไปปกครองใช่ไหมครับพี่น้อง นี่คือจบปัญหาใช่ไหมครับพี่น้อง
ครับ ได้ครับ
นี่แล้วเราต่อไปเราก็จะรณรงค์นะครับในเรื่องของความมีศีลมีธรรมนี่คือเรื่องสำคัญนะครับเรื่องสำคัญครับผมจริงๆแล้วผมอยากจะชวนไปถึงพี่น้องชาวกัมพูชา
ใช
นะ
่
ชวนไปถึงพี่น้องชาวกัมพูชาวันนี้ตื่นรู้ขึ้นมาอย่างประเทศไทยเราอยู่ข้างๆนะโซเชียลอะไรมีนะมีโซเชียลมีอะไรเราศึกษากันถึงนะครับนะพี่น้องชาวกัมพูชาวันนี้ผมสนับสนุนให้ให้ลุกขึ้นมาคลั่งชาตินะครับลุกลุกขึ้นมาก็ทำไงนะให้เกลียดชังเหรอ
<laughs>
ให้เกลียดชังให้เกลียดชังนักการเมืองชั่วของตัวเองนะครับพี่น้อง
ใช่
ไม่ใช่มาเกลียดชังว่ามาเกลียดชังคนไทยเกลียดชังชาวเขมรชาวชาวเขมรเกลียดชังเกลียดชังคนไทยไม่ใช่นะครับตอนนี้เราเกลียดชังให้ถูกนะครับเพราะงั้น
อ่า
เนี่ยวันนี้เราต้องชวนกันมาทำให้ถูกนะครับพี่น้อง
ใช่ใช่